เฮ้ย เสียงมันขนาดนี้เลยเหรอ
แบบนี้แหละ มีไดโนเสาร์ด้วย
เฮ้ยส่งงาน
สวัสดีครับ ก็ วันนี้ครับอยู่ที่ครัวคลองใหญ่เหมือนเดิมครับ วันนี้มากับป๋าครับสองคนครับ ก็มาถึงแล้วครับ ไปเริ่มประกอบเบ็ดครับ
ก็สวัสดีครับ วันนี้มาถึงประมาณ7 โมงครับ ลงเหยื่อเสร็จแล้ว นิ่งกิ๊บเลยครับ ก็หลังจากที่ไปพักผ่อนบ้านต่างจังหวัดมาครับ ก็ อยู่ที่หมาย ป่ามะม่วงครับ ป่ามะม่วงเก่าตอดำ ดูครับ คนก็เว้นระยะห่างครับ ตามประกาศครับเว้นระยะห่างห่างห่างถึงห่างมากครับ รวมทั้งปลาด้วย ปลาก็ห่าง คนก็ห่าง ห่างทุกอย่างครับ ปลาก็กินห่าง <laughs> ตั้งแต่เช้า ยังไม่ได้เจอหน้าปลาเลยครับ ก็ยังไม่ตอดเลยครับ ก็หมายครับ ทั้งหามทั้งแบกก็มีคนอยู่ครับ แต่วันนี้ผมไม่ไปครับ ก็จะมาเล่นสักครึ่งวันครับ ลองดู เซียนครับ ก่อนจะออกจากบ้านมาก็ได้พรอยู่ครับ พรบอกว่าคิดถึงจะแย่เลยเนาะ เบ็ด ก็เป็นภาพบรรยากาศช่วง7 โมงครับ โอเค ซ้ำนี้ก่อน มาแล้วครับ นั่งอยู่ครึ่งวันครับ ตัวแรก เฮ้ย
โอ้ย
ตัวที่สามครับ ตัวที่สามพูดผิด
ไปลอกเน่ากูด้วย ลอกกูหมุนไม่มาแล้ว
มาแล้ว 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 แน่นอน โอเค ก็ ตอนนี้นะครับเป็นเวลา 10 โมงครับ ก็ได้ถ่ายแค่นี้แหละครับ ดูครับ คงจะไม่ได้ถ่ายต่อหรอกครับ มาแล้วครับ หลังคาครับ คงจะไม่ได้ถ่ายต่อแล้วครับ เวลานี้ 10 โมงครับ ป่ามะม่วงคนก็มีอยู่ครับ เยอะอยู่ แล้วก็ด้านในครับ หมายหอบหมายหาบ เนี่ยครับ คนก็ต้องถือของครับแล้วก็เดินตึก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 เข้าไปครับ ก็หลังคาเรามาแล้วครับเราก็ ถ่ายแค่นี้ก่อนครับ ผมบอยเบรคท้ายสวัสดีครับ
เฮ้ย เสียงมันขนาดนี้เลยเหรอ
แบบนี้แหละ มีไดโนเสาร์ด้วย
เฮ้ยส่งงานมีไดโนเสาร์เดี๋ยวยังเห็นหน้ามึงเลย
เห็นบ่เห็นบ่
เอานั่งลงนี่เออ
เอาละ
เงยหน้าสักหน่อยก็ดี
ใส่เลยใส่เลยใส่เลย
เออ
โอ้เลย ฮะ